ว้าว
ว้าวอะไรจ๊ะ
ซีบา เอาน้องบัวเรียกสิลูก ซีบ้าลูก อ่าน้องบัวให้เลยลูก โซนนี้ก็จะเป็นโซนสุดท้ายนะครับม้าลายกับยีราฟนะครับเมื่อกี้เราผ่านโซนสิงโตแล้วแล้วก็สิงโต แล้วก็หมีควาย นี่เป็นโซนยีราฟกับม้าลายนะครับ <laughs> ไม่กัดหรอกลูกเขาไม่กัดหรอกเอาให้เลยลูก เอาให้เร็ว จับดิลูกลองจับดิเขาไม่กัดหรอก ซีบา ซีบ้าที่อยู่ในช้อนกินข้าวนะลูก ใช่ป่ะ โอเคหมดยัง ไปแล้ว
อ้าวมาแล้วรอให้มันเข้าป่าข้างหลังพร้อมๆกันนะครับแล้วเราก็ เข้าไปได้
โอเคครับน้องบัวยีราฟมาแล้วลูก ว้าวว้าว
อ่าอย่าลืมนะว่าหนึ่งหนึ่งช่องนะมันเข้ามาได้สองตัวนะครับ
โอ้ มาแล้ว
ก็มาแล้วเห็นไหม เราเราไม่มีตรงกลางนะครับยืนเลยว่าดูตรงกลางนะดูตรงกลางถ้าไม่ต้องกลัวเขาทำอะไรนะ เราให้อาหารระดับเดียวเอาไว้ไม่ต้องกลัวเขาเข้าไปไม่ถึงครับเข้าได้แค่นั้นสุดแล้ว
อ่าน้องบัวอยู่ไหนนะ
ถ่ายภาพ แค่นั้นแหละเขาทำอะไรเราไม่ได้แล้ว
อ่าน้องบัวให้อาหารเลยลูกให้เลย ให้อาหารเลยลูกเร็ว
ไม่ต้องกลัวลูกค้านะไม่ต้องกลัวครับจับได้นะมือจับได้ทุกตัวนะเขาไม่ทำร้ายนะมือแตะเขานะจับได้
ว้าวมาอีกตัวแล้วลูกเนี่ย เขาอ้อมมาข้างหลังไงลูกเนี่ยเห็นปะเนี่ย อันนี้ยีราฟนะครับสวนสัตว์ซาฟารีปาร์คบ่อพลอยนะครับ <laughs> ให้อาหารเขาสิลูกนะ ว้าว
เอามือจับได้นะน้องเอามือจับได้นะคุณแม่เขาเอามือจับได้เลยไม่ต้องกลัวเขากัดนะ พวกนี้เขาไม่ทำร้ายนะครับ
โอ้กำลังเข้ามาอีกตัวนึงนะครับ โอ้เขาต่อคิวกันเลย มาแล้วอีกตัวกำลังมา โอ้ มาแล้วนี่ไงน้องบัวเนี่ยดูอีกตัวมาหาป้าเนี่ยดูดิโอ้โห ดูมันเริ่มเลยอ่ะ อ่ะน้องบัวให้เร็วให้ให้เขาเร็ว ขอกินหน่อยโอ้โห อ่ะเร็วน้องบัวเร็วมาให้เขาเร็ว โอ้โหโดนลุมนะครับน้องบัว <laughs> โดนลุมนะครับ โอ้ สองตัวนี้กินกินจุมากเลยนะตามตามรถเรามาเลยเนี่ย <laughs> เออเบบีไม่มาเลยมาแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะลูก มาแล้วมาอีกสองตัวแล้วเนี่ย โอ้ มาอีกสองตัวนี่ไง มาอีกสองตัวตัวนี้ก็ซีบ้า ว้าว ซีบ้านะครับ โอ้เข้ามาในรถสามตัวแล้ว
เลียชามเลย กินเลียชาม บ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อนๆอย่างลูกน้องบัว
จับเลยจับเลย จบได้เหรอ
<laughs> โอเคน้องบัว บ๊ายบายเพื่อนๆอย่างนี่บ๊ายบายเพื่อนๆทางนี้ลูกทางนี้น้องบัว บาย โอเค
ไม่เป็นไรนะคะเขาไม่อันตราย
เราเก็บให้มาหลายวันนะ